นะครับ ที่เป็นที่นิยม และมีผู้ติดตามชมอย่างแพร่หลายที่มากมายเหลือเกินนะครับและได้จับจ่ายใช้สอยนะครับ ที่ผ่านมานั้นนะครับก็เกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ผู้นำกีฬาในภูมิภาคของอาเซียนหรือสปอร์ตคือเป็นการยกระดับด้านการกีฬาของชาตินะครับในการในจังหวัดศรีสะเกษเองหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ให้พัฒนาตัวเอง
สดงดงามมากนะครับ ในส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นตัวแทนของจังหวัดศรีสะเกษ
เกิดรายได้เกิดการจ้างงานเกิดการจ้างคนในจังหวัด
บอลเนี่ยเป็นหนึ่งในกีฬาที่จังหวัดศรีสะเกษเราเนี่ยประชาชนให้ความนิยมมาก ในทุกๆปีนะครับ
สิบเอ็ด นะครับ ท่านรองผู้ว่าจับได้หมายเลข สองนะครับนครราชสีมาคิวมินซี วี ซี ครับปรบมือให้กับหมายเลขสองด้วยนะครับ และทีมต่อไปนะครับทีมหญิงที่จะ มาแข่งขันกันสามครับ ได้แก่ทีมนครนนท์ครับ ช่วงนี้นะครับกันนะครับทาง Facebook ของ การจัดการแข่งขันครั้งนี้
ครับก็การจัดกีฬาแซดวอลเลย์บอลครั้งนี้นะครับ ก็ตรงกับการที่เราจัดงานเทศกาลเฉลิมฉลองจังหวัดศรีสะเกษ สองร้อยสามสิบเก้า ปีนะครับ ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับ ที่นักกีฬานะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ย ก็ได้ทั้งสองอย่าง คือได้ทั้งมาชมนะครับ กีฬาวอลเลย์บอล ซึ่ง ใช้คำว่าเจ็ดเซียนเนี่ยก็คือนักกีฬาระดับชาติที่มีแฟน เอฟ ซี เต็มไปหมดเนี่ยก็ได้มาที่ศรีสะเกษ นะครับ ก็ได้มาชม ในขณะเดียวกันเราก็มีงานเทศกาล สองร้อยสามสิบเก้า ปี ซึ่งนอกจากมาชมกีฬาที่สนุกสนานแล้วเนี่ย ก็ได้มีโอกาสได้มาชมศิลปวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งยืนยันว่าจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยมีศิลปวัฒนธรรมที่งดงามนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของอาหารการกิน ผ้าทอเบญจสี ห้าสีที่เลื่องชื่อ และล่าสุดเราประกวดเรื่องของผ้าลายขอ เราก็ได้ลำดับที่สองของประเทศ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ นักกีฬานักท่องเที่ยวนะครับ ได้มาเยี่ยมชมจังหวัดศรีสะเกษในช่วงนั้น จะเป็นเทศกาลที่รองรับ นะครับ นโยบายรัฐบาลในเกิดในการเปิดพื้นที่ท่องเที่ยวให้กับคนไทยได้มาเที่ยวกันในประเทศด้วย
กีฬาวอลเลย์บอลในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าจะเป็นการปลดล็อกเลย นะครับเปิดประตูบานแรกสู่การจัดอีเวนต์ต่างๆของจังหวัดศรีสะเกษนะครับเนื่องจากเราก็จะทราบกันดีว่าในสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ย เศรษฐกิจซบเซาไปเยอะนะครับพ่อค้าแม่ขายที่พักต่างๆเนี่ยเขาได้รับผลกระทบกันทั่วหน้า นะครับจากปีนี้ไปเนี่ยนะครับเนื่องจากทางจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยเป็นปีที่เฉลิมฉลองครบรอบ สองร้อยสาม สิบเก้า ปี นะครับ เราก็จะมีกิจกรรมกีฬาเพื่อจะเป็นการเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้เข้ามานะครับ แล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยตลอดทั้งปี วอลเลย์บอลเนี่ยรายการนี้เนี่ยจะเป็นรายการแรกครับที่ถือว่าเป็นการเปิดประตู สู่อีเวนต์ต่างๆเหล่านั้น เรายังจะมีกีฬาอีกหลายหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปั่นจักรยาน การวิ่งเทรล การวิ่งมาราธอน กีฬาแห่งชาตินะครับ แล้วก็อีกหลายกิจกรรมกีฬาที่จะเกิดขึ้นในจังหวัดศรีสะเกษครับ